มือซ้ายให้โชคขอเป็นสะพานบุญบอกกล่าวเล่าถึงท่านที่เข้ามาดูมาชมในช่องมือซ้ายให้โชคในทุกๆวันทุกๆครั้งนะครับ ผมขอเรียนเชิญบริจาคทรัพย์ คนละเล็กคนละน้อยนะครับตามกำลังศรัทธาของท่านที่ท่านมีอยู่เพื่อร่วมกันสร้างสมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่ที่วัดทุ่งรีตำบลทับหลวงอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมให้แล้วเสร็จกันด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทางวัดทุ่งรียังต้องการปัจจัยในการก่อสร้างอีกมากเลยนะครับยังขาดปัจจัยอีกมากเลย องค์พระสมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่เนี่ยสร้างมา6ปีกว่าแล้วนะครับ ยังรอกำลังศรัทธาจากทุกๆท่านอยู่นะครับ ผมมือซ้ายให้โชคจึงขอเรียนเชิญให้ท่านมาร่วมค้ำจุนศาสนาร่วมกันนะครับ ขอผลบุญที่ท่านได้สร้างสมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่ในครั้งนี้ จงบันดาลให้ท่านและครอบครัวร่ำรวยเงินทองและโชคดีตลอดปีตลอดไปนะครับ
เพราะพระสมเด็จองค์ปฐมนี้ก็ใช้เวลาทั้งหมด 7 ปีในดำเนินการก่อสร้าง ก็บรรลุไปได้ หลายเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นก็ขอศรัทธาญาติโยมทุกท่าน เพราะทางวัดยังขาดจตุปัจจัยอีกเป็นจำนวนมาก เจริญพรญาติโยม
ท่านสามารถร่วมบริจาคได้ด้วยการสแกน QR Code ตามนี้เลยนะครับนี่เป็นหมายเลขบัญชีของวัดทุ่งรีโดยตรงท่านสามารถสแกนบริจาคได้โดยตรงเข้าวัดตรงๆผลบุญนี้ก็จะถึงท่านตรงๆเช่นเดียวกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมมือซ้ายให้โชคมาพบกับท่านอีกเช่นเคยนะครับเป็นประจำทุกวันจันทร์พุธและศุกร์ฮะกับแนวทางตัวเลขของลาวพัฒนาวันนี้วันพุธที่5มีนาคม68นะครับก่อนที่ท่านจะเข้าไปดูไปชมไปร่วมวิเคราะห์หาแนวทางเลขเด่นกับผม ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนและช่วยดูโฆษณาให้ช่องมือซ้ายให้โชคสักนิดนึงนะครับ ดูโฆษณาให้ผมจังหน่อยเด้อพี่น้องครับ เรามาเช็คผลลาวพัฒนาเมื่อวันจันทร์ที่3มีนา68ก่อนนะครับ3มีนา68เลขเด่น468แล้วก็เลขประกบ01257ผลสรุปบนออก411ล่าง04เด่น4มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับมาทั้งเป็น2ตัวแล้วก็เป็นเลขรูดเลขวิ่ง ส่วนเลขประกบเนี่ยเข้า04เต็มๆเลยนะครับเข้า04เต็มๆ และอันนี้ครับลงในช่องมือซ้ายให้โชค เด่น4มี 40 41 42 45 47 ผมเน้น 41 45 47 มาตัวไม่เน้นมา 40 นะครับมา 40 ท่านที่เอาไปใช้งานก็มีทรัพย์รับโชคกันไปนะครับ ส่วนอันนี้ฮะ เป็นแนวทางตัวเลขที่ผมให้สำหรับท่านที่บูชาเหรียญพ่อแก่1เหรียญนะครับ บูชาเหรียญพ่อแก่1เหรียญก็ฮานอยกับลาวพัฒนาจัดให้เน้นๆน้อยชุด45วันนะครับ ผมจัดให้เน้นๆ45วัน เมื่อวานเนี่ยวันที่3เข้า75รอบปกติบนฮานอยนะเต็มๆเลยแล้วก็ลาวพัฒนาเนี่ยเข้าตัวเจาะ40ล่างเต็มๆอีกนะครับ ท่านใดที่อยากได้แนวทางตัวเลขน้อยชุดเน้นๆแบบนี้ทั้งฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาพร้อมด้วยหวยรัฐบาลไทยก็บูชาเหรียญพ่อแก่มาให้ผมสักเหรียญนะครับแล้วผมจะจัดให้45วันเต็มๆเน้นๆไปเลยผมมั่นใจว่าท่านได้คืนแน่นอน 100% เต็มครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาวัตถุมงคลที่มีพุทธคุณโดดเด่นทางด้านเมตตามหานิยมและก็โชคลาภนะครับ ผมขอนำเสนอเหรียญพ่อแก่รุ่นนี้นะครับรุ่นรับเงินรับทองผ่านการปลุกเสกมาเรียบร้อยโดยพ่อแม่ครูอาจารย์ของกระผมท่านพระครูสังฆรักษ์สงัดพัทธธรรมโมเจ้าวาดวัดทุ่งรีตำบลทับหลวงอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมท่านเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกให้เน้นทางด้านเมตตามหานิยมและก็โชคลาภนะครับเหมาะกับทุกสาขาอาชีพจริงๆเหมาะจริงๆนะครับผมเนี่ยบูชาพ่อแก่มา20กว่าปีผมรู้ซึ้งถึงพุทธคุณท่านด้านนี้จริงๆนะครับ หากท่านสนใจก็เอาเบอร์ผมเพิ่มเป็นเพื่อนในไลน์แล้วก็ทักมาหาผมนะครับทักมาหาผม299 บาทครับไม่ได้เก็บเงินปลายทางนะครับเพราะว่าตอนนี้เหรียญเหลือน้อยมากๆนะฮะเหลือน้อยมากๆไม่ได้เก็บเงินปลายทางท่านต้องโอนเงินเข้าบัญชีก่อน ส่งสลิปการโอนแล้วก็ส่งที่อยู่พร้อมเบอร์โทรในการจัดส่งเหรียญมาให้ผมนะครับจัดส่งโดยไปรษณีย์ไทยเหรียญถึงมือท่านแน่นอน 100% เต็มและผมก็จะสมนาคุณด้วยแนวทางตัวเลขนะครับทั้งฮานอยลาวพัฒนาและก็หวยไทยเนี่ยให้45วันเต็มๆเลยนะครับหากท่านสนใจก็ทักมาด่วนตามเบอร์นี้นะครับตามเบอร์นี้ตอนนี้เหรียญเหลือน้อยมากๆเลยนะครับ มาดูแนวทางตัวเลขวันนี้ต่อเลยนะครับแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาวันพุธที่5มีนาคม68ตัวหนังสือสีแดงครับเลขเด่น468 468เนี่ยผมมั่นใจว่าต้องมีต้องมาไม่บนก็ล่างอย่างน้อยตัวถึง2ตัวครับมาแน่ผมมั่นใจ จัดชุดกันเหนียวนิดนึงฮะจัดชุดกันเหนียวเป็น46 48และ68สีน้ำเงินครับ สีน้ำเงินเลขประกบนะครับสีน้ำเงินเลขประกบ0 1 2 5 7 0 1 2 5 7 เอาสีแดงเข้ามาประกบเลขเด่น 468 จัดชุด 2 ตัวบน 2 ตัวล่างเน้นๆแบบนี้นะครับ เด่น 4 นะครับ เด่น 4 ก็จะได้ 40 41 42 45 47 เน้น 40 42 45 นะครับ เด่น 6 นะครับ เด่น 6 ก็จะได้ 60 61 62 65 67 เน้น 60 62 65 เด่น 8 นะครับ เด่น 8 ก็จะได้ 80 81 82 85 87 เน้น 80 82 และ 85 3 ตัว 2 ชุดครับ 3 ตัว 2 ชุด เด่น 762 และ 580 พิจารณาดูนะครับ แนวทางตัวเลขลาวพัฒนาที่ผมนำเสนอท่านในวันนี้ท่านดูแล้วโดนใจท่านหรือเปล่า มีแนวโน้มจะทำให้ท่านมีทรัพย์รับโชคหรือไม่ ชอบก็เอาไปใช้นะครับ ไม่ใช่แค่มองข้ามเท่านั้นเองนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือน และช่วยดูโฆษณาให้ช่องมือซ้ายให้โชคสักนิดหนึ่งนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ มือซ้ายให้โชคขออนุญาตส่งโชคเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ